มาพอของแท้ครับพี่น้องพันป๊าดครับล่ะ มีแต่แหนงอวบเลยครับ ครับ นี่ครับ แหนงหนึ่งงามเลยครับ กล่าวสวัสดีครับพ่อน้องครับกล่าวสวัสดีเสาร์วันที่เจ็ดเมษายนครับพี่น้อง ครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮากับมารายงานโตอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้มาผู้เดียวครับไอ้ดินม่อนเนี่ยมานํครับพี่น้อง <laughs> บ่าวโตก็เลยออกมาก่อนมื้อนี้ครับมาเบิ่งอีกไม้หนึ่ง ครับแจ็คสีหมานบ่หมานดอกครับพี่น้องตามมาลุ้นกันครับ ครับมื้อนี้ได้กระตากับ ป้อมเขาหาหน่อไม้คือเก่าครับพ่อพี่น้อง ครับมาส่องมึงหน่อไม้อีกไม้หนึ่ง ว่าเพิ่นสิมีบ่ ครับวันนี้ก็มาผู้เดียวครับพี่น้อง ครับไอ้ดินบ่ได้มานำ ครับบ่าวก็เลยออกมาก่อนมื้อนี้ ครับไปเรายาก ครับนั่นเบียกแล้ววะไปก่อนซะแล้ววะ ครับไป จะไปเบิ่งน้ำบ่าวว่าที่หมานบ่ครับพี่น้อง อ๋อครับพี่น้อง เห็นอยู่ครับ หน่อขาวๆอวบๆเลยครับพี่น้องกำลังโผล่ครับ ครับกอแรกแหกมันกับพ่อเลยครับพี่น้องนะปาดครับคุณ ขาวๆอวบๆครับ ครับอ่อนๆครับพี่น้อง ครับลึก ครับฟังถ้ามีก็มีครับพี่น้อง ขอมากกอแรกก็ถือว่าไข่อยู่ครับ เพิ่นก็จะปรุงแห้งครับพี่น้อง มันก็รอแต่น้ำฝน ครับขอแต่ว่าฝน ตกมานี่ครับ สงสัยเพิ่นสิโพหลายครับ ครับปุระ ครับแหงหนึ่ง ขาวผมกำลังโพครับพี่น้องนะป๊าดครับ คุณครับ ลงบุกเลิกเลยครับ อ่อนอัวรัวครับ ครับป้าพี่ แหนงมันอยู่ในก็มีครับพี่น้อง ครับละ มาพอของแท้ครับพี่น้องพันป๊าดครับล่ะ มีแต่แหนงอวบเลยครับ ครับ นี่ครับ แหนงหนึ่งงามเลยครับ ครับ งามๆเลยครับ นี่ครับ ปาดครับเพิ่น อยู่ในไหนครับพี่น้อง กันแหงงามเลย โอ้ยใหญ่จริงๆครับ ใหญ่แห้งครับแต่ปิดดังครับพี่น้อง มาปิดจมูกบ่ได้ครับ เพราะว่าขี้ฝุ่นไฟกันอันตรายแห้งครับ สูดดมเขาไปคู่มือเก็บสะสม ครับตัวใดตั้งกล้องได้บ่าวกะทิ ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ้งสัดๆครับพี่น้อง ตัวใดตั้งบ่ได้ครับ นี่สั่นแน่ก็อย่าว่าบ่าวเด้อครับ มือหนึ่งก็จับกล้องครับพี่น้อง อืม ครับใจจริงก็บ่อยากถ่ายมันสั่นนะครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยโทรศัพท์ถือกระซ้ำนี่แหละครับ บ่มีกล้องบ่มีหยังคือเขาเจ้าครับพี่น้องใส่โทรศัพท์ถ่ายเอา ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง ครับทุกคอมเมนต์ครับ ครับ ตีส้มมาได้เลยครับสิ่งใดบ่ดีบ่าวก็สิคอยพยายามปรับปรุงครับพี่น้อง ครับพี่ก็มีครับ นี่ครับ ข้างบนก็มีครับ ครับข้างบนข้างกลางครับพี่น้องแหนงมันบาดครับหลักๆเลย ครับ หนึ่งพอดีถูกครับ สองแหนงครับนี่ ครับกับพ่อเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ คนก็หาหลายครับช่วงนี้ครับ ผู้ใดก็อยากแกงหน่อไม้ ครับอ่อนๆถูกแกงแซ่บๆครับ ครับนอนหนึ่งสวยๆครับพี่น้อง พาดครับพี่น้องเบา ครับงามงามครับพี่น้อง มีแต่แหนงอบอวบครับครับมาพอก่อนนี่ไข่อยู่ครับพี่น้อง หุ่นละครับ อบอวบเลยครับพี่น้องงามเลย อ่า ครับเพิ่นก็ปรุงออกแล้วกินอยู่ประจำครับ ครับพอปรุงซาปรุงนุ่นครับพี่น้องป้านแหนงละ ครับอุ้ยครับ ครับ อบอวบเลยครับอวบอิ่มบันเทิงใจครับพี่น้องบ่าว ครับ ครับอวบเลย ครับมื้อนี้มาผู้เดียวกับมันผู้เดียวครับพี่น้อง ครับ เป็นที่เงาเงาเนี่ยครับมาผู้เดียวกันเลยครับกันนะคือปิจิ ครับพุ่นละ ปาดครับ ครับ เป็นนั่งดินครับ ครับมาก่อนขาวอุบวบเลย นี่ครับ แหนงหนึ่ง อืม บนกระแดงหนึ่งบวบครับพี่น้อง ครับ แดงหมดครับ แอบที่นี่ครับอวบอิ่มเลย ครับดีนี่ครับพี่น้อง นี่ครับปาดครับพี่ละ สองแหนงเลยครับ เอียงกันลองสอง ปาดครับพี่น้องเบา ครับปาดครับ นออบอวบเลยครับพี่น้อง มีหลายนออยู่ครับ ปาดครับผมใหญ่เลยครับพี่น้อง ปาดฝุ่น ครับนี่ไงครับพี่น้องฝุ่น ล่ะมาไงออกกัน โอ้ติด เกลือใหม่ครับพี่น้องทั้งลม เอาได้สำเร็จเนาะครับนองใหญ่หนึ่ง ที่ได้ได้ครับคันเอาได้บ่สุด พี่น้องเอ้ย ครับเอาได้ซ้ำนี่ครับก้อนนี้ก็ถือว่ามันอยู่พี่น้อง นี่ครับนะ นี่เป็นแหงงามครับพี่น้องพูด มีแต่แนงอวบอวบสวยๆครับ นี่ครับ ครับก็ถือว่าได้เยอะครับพี่น้อง ก็เพิ่นเกิดรุ่นมันก็เริ่ม ออกครับ เริ่มออกมาเรื่อยๆครับหมุนเวียนกันครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับพี่น้องเบาวันนี้ครับเขาก็ได้ก็พอได้อยู่ โอ้ย แหนงเพิ่นครับ ครับแหนงงามๆครับพี่น้อง งามๆอวบๆครับ พุ่นละ ขึ้นมีน้ำตาเพิ่นครับ ไหนพอได้ไม่แกงอยู่ครับ นะ ครับ เต่างามๆเลยพี่น้อง เต่าแหนงเพิ่น ครับ ข้างบนนี่ก็มี ครับจกกันยากครับพี่น้อง มันอยู่หลืบครับ อ่า ขึ้นน้ำตามันครับคุณ ป๊อดครับพี่น้องเบา มาขาวๆอวบๆดีนะครับคุณ ป๊อดครับเนาะ นี่ครับ คุณละ ครับเบากำลังย่างไปหารถครับพี่น้อง ครับแดดกับบักยางแจ่มเลยครับห่อนแห้งครับ <laughs> บ่าวออกมาสวยนะครับบ่ดี ครับโอ้ยกลัวสิยับยังใหญ่เลยครับ เล่นจนเสร็จจนสวย <laughs> จังพลิกคิงมาได้ครับ นะครับรถบ่าว ห่อนรถเลยครับนี่ อันนี้ ครับบ่าวที่หาได้กลับนะครับครับผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวครับประจำวันที่ครับเจ็ดเมษายนครับพี่น้อง ครับก็ถือว่าได้อยู่ครับพี่น้อง ครับการบ่ได้หลายทอกคู่มือครับวันนี้ก็ถือว่าไข่อยู่ครับว่าได้ยาได้กินครับบางนี้นะป๊าดครับ แหนงอบอวบครับ ครับบ่าวสิได้กลับมาเด้อครับพ่อน้องครับ วันนี้ก็ไข่อยู่ในแหนงอบอวบครับ ครับก็เริ่ม กลับมาหมองเก่า <laughs> ครับก็ในบ่หลายทอกคู่มือครับวันนี้ก็ถือว่าได้ครับคุณ ครับแกงใหญ่หนึ่งพุ่นละครับพี่น้อง ครับบาตัวขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่ครับใหญ่ไอ้ายยิ่งสุกูทุกคนครับพี่น้อง ครับที่มาเบิ่งมาแย่งครับบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศที่เขามาให้กำลังแรงใจบ่าวโตครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติชมขอบคุณการกดไลค์ขอบคุณการกดแชร์ครับ ที่ยังเป็นกำลังแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับพี่น้องฝากไว้แน่ครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาให้อีพอยแม่ของเฮาครับเบิ่งแย่งลูกหลาน คนนี้เด้อครับ ดูแลซ่องหน่อยๆครับเบิ่งซ่องหน่อยๆซ่องนี้ครับอย่าฝ่าถิ่มฝ่าฝากันเด้อครับคอยพอพี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งกำลังเรื่อยทุกคู่ทุกคนครับ